ผมรู้สึกว่าเข้าใจผิดเมื่อกี้หน้าสิวหน้าขวานเขาจึงไม่มีเวลาอธิบายกับผมแต่ตอนนี้เห็นผมบ้าไปแล้วจึงจำใจต้องกดผมไว้กระนั้นหรือ ในตู้ยังมีใครกันแน่อันตรายขนาดนี้เชียวหรือ ตอนนี้หน้าผมแนบกับประตูตู้ประตูเย็นเยียบไม่รู้สึกเนียนอย่างไม้ควรจะเป็น ผมจึงหยุดเคลื่อนไหว ในเมื่อไม่ขัดขืนแล้วชินี่เฮิงคงปล่อยผมแต่ผมคิดผิดและเป็นเช่นนี้อยู่นาน10 นาทีเต็มๆผมรู้สึกไหล่จะหลุดเขายังคงไม่คลายมือและที่ทำให้ผมไม่สบายใจคือในตู้มีความเคลื่อนไหวขาดขาดหายหายเป็นระยะ ตอนแรกผมยังคิดว่าเป็นความเคลื่อนไหว ที่ถ่ายทอดมาจากที่อื่นของเรือ จึงอย่างไรของแข็งย่อมเป็นสื่อคลื่นเสียงได้เร็วและชัดเจนกว่า แต่ต่อมาผมรู้สึกประตูตู้เริ่มสั่นเหมือนมีอะไรจะพุ่งออกมา ผมไม่สงสัยคำพูดของชินี่เฮิงอีกไม่ว่าในนั้นจะเป็นอะไรก็ตามถ้าพุ่งออกมามีหวังแย่แน่และไม่ต้องให้ชินี่เฮิงยันผมไว้ตัวผมเองนั่นแหละที่ออกแรงยันตู้ไว้เอง ของข้างในแรงมากขึ้นทุกทีตอนแรกก็แค่สั่นต่อมาก็ส่งเสียงปึ้งปัง เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างกำลังกระแทกประตูตู้ ประตูตู้ถูกกระแทกจนแง้มออกหลายครั้ง ผมรับรู้ได้ว่าจินี่เหิงที่อยู่ด้านหลังกำลังกัดฟันยันไว้สุดแรงเกิด อย่าว่าแต่เขาเลยผมเองก็เหงื่อโชกทั้งตัว ผมนึกในใจว่าในนั้นมันใครกันแรงเยอะขนาดนี้เราสองคนจะยันไหวไหม แม้ในตู้จะไม่ได้คับแคบนักแต่ถึงอย่างไรก็เป็นตู้เสื้อผ้าย่อมไม่สามารถอาศัยการยืมแรงวิ่งชน และย่อมใช้แรงได้ไม่ถนัด ในพื้นที่จำกัดอย่างดิ้นแรงขนาดนี้ได้ถ้าออกมาได้เรามีหวังจอด ประมาณว่าออกแรงมากเกินไปมือของจีนเหิงที่อุดปากผมเริ่มคลายและที่ดุลหลังไว้ก็อ่อนแรงลง ในที่สุดผมก็ได้สูดหายใจได้เต็มปอด ในนั้นมีอะไรวะ ชินี่เหิงไม่ทันตอบเขาพลันพบว่าเขาปล่อยผมนี่หว่าและไอ้ลูกเต่าชินี่เหิงก็วิ่งหนีไป ผมเหมือนขี่บนหลังเสือยันตู้ไว้สุดชีวิต พลางกวาดสายตามองหาเขาหาไม่เจอแต่ประตูตู้ถูกกระแทกแง้มกว้างขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมเองก็หมดแรงแล้วนึกในใจว่าแม่งรู้งี้เชื่อชินี่เหิงแต่แรกดีกว่าแซ่มาทำไมหนอ เวลานี้เองข้างหลังเยื้องผมไปหน่อยจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้น ไม่รู้ว่าใครจุดเทียนเล่มหนึ่งผมเกือบร้องไห้มีคนมาช่วยแล้วก็ดีอย่างน้อยยังมีเพื่อนตายด้วยกัน แสงเทียนค่อยๆเคลื่อนมาทางผม ผมตะโกนลั่น มาช่วยกันยันหน่อยสิไม่งั้นทุกคนตายหมดแน่ ผมตะโกนขาดคำก็ได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะฮือฮือสองคำไอ้หนุ่มเอ็งมาหน้าศพข้าทำไม ใบหน้าโชกเลือดสดๆยื่นมาทางจากแสงเทียนผมใจหายวาบทำไมตาแก่ฟื้นแล้วเมื่อกี้ยังนอนเหมือนปลาเค็มตากแห้งอยู่ในโลง พอมืออ่อนเสียงโครมดังขึ้นแล้วประตูก็อ้าออก ประตูตู้กระแทกใส่หูผมเต็มแรงพอร้องโอยหงายหลังแล้วทุกอย่างก็มืดลง หัวผมฟาดกับพื้นเพดานเรืออย่างแรงหัวหมุนตามัว ข้างหูมีแต่เสียงหึ่งหึ่ง ผ่านไปราว 2-3 นาทีจึงค่อยหายวิงเวียน รู้สึกหัวกับหลังเจ็บเป็นบ้าลองคลำดูปรากฏว่าหัวแตกเลือดออก ผมเอียงหน้ามองดูในห้องโดยสารยุ่งเหยิงไปหมด ดูไม่ออกว่ามีกี่คนแต่เห็นเงาดำหลายร่างกำลังสู้กัน ผมกระเสือกกระสนคลานขึ้นมาจนใจที่เวียนหัวจนทนไม่ไหว จึงได้แต่กระเถิบตัวไปที่มุมห้องพอคลำเจอผนังจึงเกาะไว้ฝืนพยุงตัวลุกขึ้น เงาดำหลายร่างกำลังสู้กันอย่างดุเดือด ผมกลัวชินี่เหิงจะอยู่ในนั้นด้วยแต่มองหาเขาไม่พบอาปากอยากตะโกนก็ขย้อนไม่หยุด ผมนึกในใจว่าจบแล้วสมองกระทบกระเทือนแน่ ตอนนี้อีกฝ่ายไม่พะวงถึงผมแล้วแต่ถ้าจัดการกับทางนั้นได้รายต่อไปต้องเป็นผมแน่ เพื่อป้องกันตนเองผมจึงเกาะผนังกระเสือกกระสนคืบคลานทีละนิดไปทางประตูห้องโดยสารไปได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆก็มีคนพุ่งเข้ามาทางประตูทำเอาผมสะดุ้งโหยงสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีทางรู้ว่าใครเป็นใคร ผมแนบตัวกับผนังลอบอธิษฐานในใจ ขอให้ไม่เห็นผมขอให้ไม่เห็นผม ท่องได้มีกี่รอบคนคนนี้ก็หมุนตัวตรงมาทางผม ผมยกเท้าขึ้นตามสัญชาตญาณคนคนนั้นเบี่ยงตัวแล้วบีบไหล่งี่เง่าวิ่งเร็ว ผมถอนหายใจเฮือกถึงกับเป็นไปไข่ผมกล่าวผมอยากไปอยู่แล้วตอนนี้คงได้แต่คลานออกไปอ่ะ ไปไข่ตบผมทีหนึ่ง วิ่งไม่ไหวก็ต้องวิ่งเรือจะจมแล้ว พอเขาเตือนเช่นนี้ผมจึงนึกขึ้นได้ตอนนี้เรือหยุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้และไม่ได้เคลื่อนที่นานแล้วผมกล่าว ไปใครนายสายตาดีช่วยดูหน่อยสิว่าในกลุ่มนั้นมีฉินอี้เหิงไหมผมไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ ไปไข่โกรธจัด แกแม่งคิดจะตะลุมบอนหรือสารรูปอย่างแกนอกจากกอดขาไว้แล้วยังจะทำอะไรได้ ฉุดผมทีหนึ่งแล้วพูดต่อไอ้งี่เง่าแกฟังฉันแกช่วยไม่ได้หรอก ฟังดูแล้วเหมือนชินอี้เหิงอยู่ด้วยผมจึงพุ่งใส่ทั้งนั้นทันทีไม่ว่าจะซัดโดนใครสักคนก็ได้บิดาออกโรงแล้วจะขี้ขลาดไม่ได้ ความจริงพิสูจน์แล้วว่าการออกโรงของผมเป็นเรื่องโง่เขลาสิ้นดี ผมลอยตัวอยู่กลางอากาศไม่รู้โดนใครเตะฟาดโครมลงกับพื้นผมกัดฟันคว้าใส่ ผมโดนจับขาไว้ได้จริงด้วยผมออกแรงกระชากสุดชีวิต และแล้วทั้งหน้าและหัวก็โดนมือโดนเท้าไปหลายทีไม่รู้ว่าใครเตะผม คราวนี้ผมเวียนหัวอีกแล้วขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปผมต้องช็อกหมดสติ เวลานี้เองผมได้ยินเสียงไปไข่ตวาดลั่นหาเอ้ยไอ้งี่เง่าแม่งจำไว้บิดานับถือแก พูดขาดคำไปไข่ก็กระโจนเข้ามา หลายคนในนั้นถูกชนจนกระจายออกไปคนที่ผมกอดขาไว้ก็เซล้มฟาดกับพื้น โอกาสล้างแค้นมาถึงแล้วผมถึงกับมีพละกำลังอย่างไม่รู้สาเหตุไม่ว่าจะโดนชกโดนหรือไม่ซีซัวควงหมัดก่อนค่อยว่ากัน คนอื่นๆลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าปึ้งปังสับสน ผมได้ยินไปไข่ตะโกนด่าหาเอ้ยหลายคำแล้วก็ร้องเสียงลงโอ๊ยแม่งเอ้ยประมาณว่าคงโดนอัดแล้ว ผมไม่พะวงถึงไปไข่ผมลุกขึ้นได้แล้วขี่คอคนคนนั้นแล้วประเคนกำปั้นใส่เมื่อกี้ผมใช้แรงไม่ถนัด คราวนี้กำปั้นผมระเบิดได้แล้วแต่ประเคนไปหลายหมัดผมพลันรู้สึกผิดปกติ เมื่อกี้ชุลมุนจริงๆล้วนอาศัยการเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ ตอนนี้จึงเพิ่งรู้สึกว่าคนที่ผมขี่คออยู่นี้แปลกประหลาด จนกระทั่งผมหยุดลงใช้มือคลำดูก็ใจหายวาบ แม่งเป็นคนเสียที่ไหนกัน ทำไมคลำแล้วมันถุงแป้งไม่มีผิด ผมเหงื่อเย็นไหลซึมเงาคนที่เมื่อกี้กระโดดโลดเต้นล้วนเป็นของหรือนี่ เป็นไปได้อย่างไร ผมไม่ยอมแพ้ใช้ฝ่ามือพิสูจน์ดูใต้ร่างผมไม่มีปฏิกิริยาแม้แต่น้อย ถ้าไม่ใช่เมื่อกี้ผมกอดขาเขาไว้ตีให้ตายผมก็ไม่เชื่อว่านี่เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะใบหน้าคนคนนี้ไม่มีหูตาจมูกคล้ายผ้ากระสอบหยาบๆไม่เพียงเท่านี้แขนขาและลำตัวก็เช่นเดียวกันลองกดดูอีกทีใต้ฝาผ้ากระสอบไม่ใช่ร่างคน เหมือนบรรจุอะไรที่เหมือนทรายของนี่เป็นคนปลอมผมร้องจากยังอดไม่ได้ ไปใครของนี่ไม่ใช่คน ไปใครตะโกนตอบแม่งเอ้ยต้องให้บอกอีกหรือนี่มันยืมวัตถุคืนวิญญาณ ผมเคยได้ยินแต่ยืมศพคืนวิญญาณเป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่าใช้วัตถุคืนชีพได้ด้วย ที่อยู่ใต้ร่างผมนี่ไม่มีชีพแล้วผมชักกังวลเมื่อกี้ฟัดกับผมทำเอาวิญญาณออกจากร่างไปแล้วหรือประเดี๋ยวไปเข้าสิ่งใครเข้าพวกเราไม่ต้องจบเหตุกันหมดเลยหรือ ขณะคิดอยู่ก็ได้ยินเสียงโครมครามหลายครั้งดูเหมือนจะมีคนล้มลงตามมาด้วยเสียงด่าแม่ของไปไข่ประมาณว่าเขาก็ไม่เหลือค่า HP สักเท่าไหร่จึงหอบไม่หยุด ในห้องโดยสารเงียบลงอีกครั้งดูท่าอันตรายคงคลี่คลายไปแล้วใบหน้าผมมีเลือดออกไม่น้อยไหลมาถึงคางตาข้างหนึ่งลืมไม่ขึ้นความเจ็บปวดทั้งมวลถาโถมมาพร้อมกัน ผมไม่กล้าลูบหน้ากลัวจะทำให้ตัวเองตกใจ คลำที่กระเป๋าไฟแช็กยังอยู่จึงล้วงออกมาจุดและรีบส่องหาไปไข่ตามเสียง ที่ไม่ห่างจากผมนักมีเงาดำร่างสองร่างนั่งอยู่ ร่างหนึ่งเป็นไปไข่ไม่ผิด ตอนนี้ที่ผมอยากรู้คืออีกคนใช่ฉินอี้เหิงหรือไม่ส่องเห็นไปไข่ก่อน ตอนนี้จมูกของเขายังมีเลือดไหล ไม่ได้ดีไปกว่าผมสักเท่าไหร่ ที่เท้าของเขามีของคล้ายร่างคนสองกองเหมือนใต้ร่างผม ไปไข่โบกมือใส่ผม หมายความว่าขอพักหน่อย ไกลออกไปยังมีอีกคนนั่งยองๆ คนคนนี้ก้มหน้า แสงไฟแช็กส่องไม่ถึงใบหน้า ดูจากการสวมใส่ไม่เหมือนชินนี่เหิง ผมร้องเฮ่คำหนึ่ง คนคนนั้นไม่ได้โงหัวขึ้น ผมเรียกอีก ชินนี่เหิง คนคนนั้นไม่มีปฏิกิริยา ไปไข่กลับชิงบอก ไม่ต้องเรียกแล้วไม่ใช่เขา ผมลองเกร็งขาปรากฏว่ายังพอเดินไหว ไปไข่ฝืนขยบเว้นที่ให้ผมนั่งลงระหว่างเขากับคนคนนั้น ตรงนี้ไฟแช็กส่องถึง พอจ้องดูผมก็ผิดหวัง คนคนนี้ไม่ใช่ฉินอี้เหิง ผมนั่งลงอีกครั้งลองชวนคุย จนใจที่เจ็บปากมากจึงได้แต่ฝืนใจพูดว่า หนีห่าว ผมอยากฟังดูว่าเสียงคนคนนี้เหมือนที่ผมเคยได้ยินหรือไม่ ในที่สุดคนคนนั้นก็เงยหน้าขึ้น ไม่รู้ว่าเพราะแสงสะท้อนหรือไม่ ใบหน้าของเขาขาวซีด ปากแตก และที่หัวคิ้วมีแผลขนาดใหญ่แต่เลือดไม่ไหล น่าจะจับตัวเป็นสะเก็ดแล้ว ผมพิจารณาดูคนคนนี้อายุอานามพอๆกับผม หน้าตาดีด้วย ดูแล้วน่าจะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แต่พอดูให้ละเอียดก็พบว่าที่หัวคิ้วไม่ใช่แผล แต่เป็นรอยสักขนาดใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เมื่อกี้ไม่ทันดูให้ดี บวกกับคิดเชื่อมโยงไปเอง จึงนึกว่าเขาโดนอัดจนสะบักสะบอม ผมโยนบุหรี่มวนหนึ่งให้ไปไข่แล้วยื่นอีกมวนให้คนคนหนึ่ง เขาไม่ได้รับไว้เพียงกล่าวขอบคุณเสียงแหบแห้ง แล้วก็ไม่พูดไม่จา ผมชักร้อนใจอาศัยสองคำนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบเสียงได้ ผมจึงถามว่า คุณได้รับเชิญจากตาแก่ให้มาลงเรือหรือ เขาพยักหน้าผมรีบซักไซต่อ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เห็นคุณล่ะ คุณหลบอยู่ในตู้ตลอดเลยหรือ ผมจ้องตาเขาเขม็งอยากดูว่าเขาโกหกหรือไม่ แต่จนใจที่คนคนนี้แค่สั่นหัวไม่เหลือบมองผมด้วยซ้ำ ไปไข่สูบบุหรี่หมดมวนถือว่าฟื้นกำลังแล้ว จึงลุกขึ้น เตะใส่ของบนพื้นทีละกองแล้วไปดูที่โลงศพแวบหนึ่ง งี่เง่า ทีนี้เหิงเคยมาแน่นอน แกเอาเขาไปซ่อนไว้ใช่ไหม ไปไข่ถีบลงแล้วพูดต่อ ฝีมือชินนี้เหิงตานี้เฉียบมาก คราวนี้ตาแก่จบสิ้นแล้วจริงๆ ผมจึงนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้ชินนี่เหิงเคยสาดอะไรบางอย่างใส่โลงศพ จึงฝืนลุกขึ้นเข้าไปดู ในโลงว่างเปล่าแต่มีคราบเลือดมากมาย นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ชินนี่เหิงสาดเลือดใส่ศพตาแก่คืนชีพหรือ ไปไข่หัวเราะเฮอะเฮอะเปล่า ตาแก่ยังไม่ตายลูกเล่นตาแก่คราวนี้เรียกว่ายืมคนคืนวิญญาณ ผมนึกในใจแม่งเอ้ยบอกว่าของบนพื้นคือยืมวัตถุคืนวิญญาณทีนี้ก็กลายเป็นยืมศพคืนวิญญาณนี่มันอะไรกันแน่ นึกถึงตรงนี้ผมจึงพลันนึกขึ้นได้ตาแก่กับคนที่อยู่ในตู้หายไปพร้อมกัน ไม่ทันสังเกตว่ามีใครวิ่งออกจากห้องโดยสารนี่นา ผมเหลือบมองตู้เสื้อผ้านึกในใจว่าหลบเข้าไปซ่อนกันหมดเลยหรือ ผมจึงใช้ไฟแช็กแกว่งกับหน้าส่งสัญญาณทางสายตาให้ไปไข่ เขารับรู้และขยับเข้าไปชิดตู้เสื้อผ้า ผมรู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีแรงจะสู้กับใครจึงตามหลัง ตู้ที่ผมปิดไว้เมื่อกี้ตอนนี้เปิดอ้ากว้างในนั้นไม่มีอะไรเลย เพราะว่าไฟแช็กส่องดูข้างในก็ไม่เห็นลวดลายหรือภาพอะไร ผมนึกในใจว่าตู้นี้เป็นของปลอมหรือตู้ที่บ้านของชินิเหิงมีภาพนี่นา ไม่มีเวลาคิดมากผมกับไปไข่จึงไปดูอีกที่ตู้นี้ปิดสนิทไปไข่คลำดูแล้วจู่ๆก็เปิดพลั่ว ข้างในยังคงว่างเปล่าและที่สำคัญกว่านี้คือฝาตู้ข้างในไม่มีภาพวาดเช่นกัน ผมชักสงสัยว่าตู้พวกนี้เป็นของทำเลียนแบบทุกอย่างเหมือนกับตาแก่นั่นล้วนใช้หลอกลวงผู้คนทั้งสิ้น ผมกับไปไข่เปิดตู้อื่นๆออกจนหมดไม่พบอะไรเลย ตาแก่ถึงกับหายตัวไปจากห้องโดยสารอย่างไร้ร่องรอยนี่เป็นไปไม่ได้หรือว่าแอบวิ่งหนีไปตอนที่ผมหน้ามืดไปหลายสิบวินาที หรือว่าถูกคนที่ออกมาจากตู้เอาตัวไป ผมหันไปดูคนคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเห็นแต่เงาหลัง จู่ๆผมก็คาดเดาว่าหรือที่อยู่ในตู้ก็คือคนคนนี้เขาไม่เหมือนมีเรี่ยวแรงขนาดนั้นนี่นา ผมคงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นและกลับไปนั่งลงพร้อมกับไปไข่ ผมจงใจนั่งห่างคนคนนั้นอีกหน่อยใช้ไฟแช็กส่องดูสิ่งที่กองกับพื้น ของพวกนี้มีขนาดเท่าตัวคนเป็นการจัดทำตามสัดส่วนแต่หยาบมาก แค่ใช้ผ้ากระสอบเย็บเป็นรูปคนเท่านั้น ใส่ชุดเสื้อกางเกงติดกันแบบสวมหัวที่น่าเกลียดมากดูแล้วเหมือนชุดกันน้ำที่ใช้ทำงานในน้ำส่วนที่เป็นแขนเย็บกระบองไว้2อันแทนกำปั้นมีนาเราถึงชกแรงขนาดนั้น ผมใช้นิ้วจิ้มดูข้างในอัดของไว้แน่นประมาณว่าน้ำหนักคงไม่เบา ผมถามไปไข่ ของนี้เคลื่อนไหวได้เองจริงเหรอแล้วยังต้องสร้างหุ่นยนต์ไปทำไม ไปไข่สูบบุหรี่อีกคำแล้วบอกว่าของนี้เคลื่อนไหวได้แต่ทำยากกว่าหุ่นยนต์ ว่าแล้วก็ตบใส่หน้าตัวที่กองอยู่แทบเท้าเขาฉาดใหญ่กล่าวว่า ในนั้นมีแต่เถ้ากระดูก ผมฟังแล้วขนลุกรีบถาม งั้นตอนนี้ยังอันตรายไหมก็เดี๋ยวจะจู่พุ่งใส่ผมต้านไม่ไหวแล้วนะ ไปไข่หัวเราะไม่ต้องตื่นเต้นเมื่อกี้พวกมันจะจมเรือแต่ตอนนี้แผนของตาแก่ไม่เป็นผลของนี้จึงไร้ประโยชน์เราปลอดภัยเป็นการชั่วคราว ผมถามว่าตอนนี้เรือหยุดอยู่ที่ไหนไปไข่บอกว่าฉันก็ไม่รู้ถึงอย่างไรพวกมันก็ไม่กล้าเจาะเรือแล้วไม่งั้นป่านนี้เรายังสูบบุหรี่ได้อีกหรือคงตายไปนานแล้ว ผมจุดบุหรี่อีกมวนถึงอย่างไรก็ตามอย่างน้อยการสูบบุหรี่ก็ระงับปวดได้เลือดที่หัวผมหยุดไหลแล้วแต่ยังคงปวดตุบเหมือนไฟนาบผมเหลือบดูคนคนนั้นดูเหมือนเขาจะไม่ได้ยินผมกับไปไข่คุยกันเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่ได้การดังนั้นผมจึงพยายามชวนเขาพูดผมกล่าวว่า เฮ้น้องชายคุณชื่ออะไรผมชื่อเจียงซัวนี่ชื่อไปไข่ ผมพูดจบคนคนนั้นพลันเงยหน้าขึ้นเสียงยังคงแหบแห้งคุณชื่อเจียงซัวหรือผมรู้จักคุณผมเคยเห็นคุณที่บ้าน ตอนแรกผมคิดว่าคนคนนี้เคยพบผมตอนค้าขายถึงอย่างไรหลายปีนี้ผมพบคนมาเยอะแยะจึงจำได้ไม่หมด แต่ผมคิดดูให้ละเอียดแล้วรู้สึกว่าน้ำเสียงของเขาผิดปกติ ผมพยายามหวนคิดหัวยังคงหนักมากแต่การใช้ความคิดไม่มีปัญหาผมจำไม่ได้เลยแม้แต่น้อยผมไม่กล้าถามตรงๆจึงกล่าวอ้อมแอม ต้องขอโทษจริงๆเมื่อกี้กระแทกโดนหัวเลยงงอยู่อะเราเคยพบกันที่ไหนหรือ คนคนนั้นไม่พูดอีกกลับเป็นไปไข่ที่ขยับมาชิดผมกระซิบ เฮ้ยไอหมอนี่เป็นคู่เก่าแกเลยทำไมแกถึงเหนียมแบบนี้ล่ะ ผมกล่าวไม่มีเวลามาล้อเล่นนะนายรู้จักเขาไหมนายดูให้ดีล่ะเป็นพวกในวงการเหมือนนายหรือเปล่า ไปไข่เหลือบมองแวบหนึ่งแล้วกล่าว คนคนนี้ฝีมือไม่แล้วแต่การต่อยตีนี่เป็นกำลังภายนอกมีวิชาจริงหรือไม่บิดาจะไปดูออกได้ยังไง ว่าแล้วไปไข่ก็เข้าไปตบไหล่คนคนนั้น น้องชายชื่ออะไรอ่ะไปไข่มือหนักมากผมเจอมาหลายครั้งแล้วการตบไหล่ครั้งนี้ทำเอาอีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นผมยังกลัวว่าเขาจะโมโหด้วยซ้ำ คนคนนั้นอึ้งไปครู่หนึ่งจู่ๆคำพูดที่ฟังไม่รู้เรื่องว่า คราวหน้าจะมาดูคุณ ตอนแรกผมกับไปไข่ยังคิดไม่ทัน2 วินาทีให้หลังผมจึงได้คิดทำไมคนคนนี้จึงพูดแรงขนาดนี้วันนี้พวกเรามาร่วมงานที่เรียกว่างานศพนี่นา คราวหน้ามาดูไปไข่แม่งแช่งให้เขาตายหรือไง ตอนนี้ในห้องมืดตื้อไม่เห็นสีหน้าไปไข่ ประมาณว่าคงไม่น่าดูสักเท่าไหร่ คิดไม่ถึงว่าไปไข่ไม่โกรธร้องเฮ้อเฮ้อสองคำแล้วถอยกลับมาผมชักกังวล เห็นได้ชัดว่านิสัยเขาไม่ยอมใครผมกลัวว่าเขากลับมาเพื่อหาอาวุธไปลงมือจึงรีบฉุดเขาไว้ ผมแอบเตือนไปไข่ อย่ามากเรื่องดีกว่าอีกฝ่ายอาจจะมีความหมายอื่นก็ได้ ไปไข่บิดแขนผมจู่ๆกระซิบคนคนนี้ไม่ธรรมดาบนตัวมีรังสีอำมหิตประเดี๋ยวตอนออกไปต้องคอยสังเกตดูว่าเขามีเงาหรือเปล่า พูดถึงเงาผมย่อมนึกถึงวิธีการแยกแยะว่าเป็นผีหรือไม่ จะว่าไปแล้วสิ่งสกปรกพวกนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีเงาเหมือนคำล่ำลือ แต่สำหรับคนรู้วิชายังพอจะดูออกบ้าง นี่เป็นปัญหาด้านประสบการณ์ อธิบายง่ายๆเหมือนการดูของเก่า ถึงการแมะชีพจรของหมอจีนบางอย่างไม่อาจตัดสินตามกฎเกณฑ์ตายตัวเสียทั้งหมดยังคงต้องอาศัยความรู้สึก พอไปไข่พูดเช่นนี้ผมชักกังวล ลางสังหรณ์บอกว่าคนคนนี้แปลกอยู่บ้างหรือว่าจะเป็นผีที่แท้ผีก็รูปร่างเหมือนคนหรือ ขณะคิดอยู่คนคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนท่ามกลางความมืดตื้อเห็นแค่เขาโครงเขากระทืบเท้าอยู่กับที่แล้วลอยแวบผ่านตัวผมไป หันไปดูอีกทีออกจากประตูห้องโดยสารไปแล้วไปไข่ส่งเสียง ตามแล้ววิ่งออกไปทันที เดิมทีผมนั่งอยู่ดีๆไม่คิดว่าต้องลุกเร็วขนาดนี้พอออกแรงก็เข่าอ่อนยวบลุกไม่ขึ้น เชื่อเวลาที่ชักช้านี้พวกเขาออกไปแล้วทั้งคู่คืนนี้ช่างเหมือนไปอัญเชิญพระไตรปิฎกในชมพูทวีปเสียจริง ไม่ได้หยุดพักเลยเป็นการทดสอบความแข็งแรงอย่างแท้จริง ผมลุกขึ้นอย่างยากลำบากเพิ่งก้าวไปสองก้าวก็สะดุดคนปลอมจนหกล้มฟาดลงกับพื้นจนผมคิดจะอยากตายให้รู้แล้วรู้รอดไป ไม่ใช่เพราะเจ็บอย่างเดียวแต่เวทนาที่โชคชะตาตัวเองทำไมถึงมีวิบากมากขนาดนี้ ที่ยิ่งน่าร้อนใจคือการล้มฟาดครั้งนี้ไฟแช็กในมือกระเด็นหายไปด้วยไม่รู้ประเดี๋ยวต้องส่องสว่างอีกหรือไม่ผมจึงได้แต่คลำหากับพื้นในความมืดโชคดีที่หาพบโดยไม่ยากนักคลำไม่กี่ทีก็เจอลองจะดูยังใช้ได้อยู่จึงส่องพื้นดูจะได้ไม่สะดุดอีก พอมองดูผมก็ประหลาดใจ บนพื้นมีคราบเลือดอยู่บ้างนอกจากของเราแล้วยังมีไม่น้อยที่กระเซ็นตอนชิ้นที่เหิงสาดเลือดจู่ๆเห็นเข้าเหมือนที่เกิดเหตุฆาตกรรมน่ากลัวมาก แต่ที่ผมประหลาดใจคือดูเหมือนรอยเท้าบนพื้นจะมีบางอย่าง ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ชุลมุนรอยเท้าบนพื้นจึงสับสนเป็นธรรมดา ดังนั้นด้านที่ใกล้กับในห้องจึงดูไม่ออกแต่ตรงใกล้ประตูห้องโดยสารรอยเท้าบนพื้นชัดเจนลองแยกแยะให้ละเอียดปรากฏว่าเป็นรอยเท้าคนหลายคน แต่โดยสรุปเป็นรอยเท้าของใครบ้างผมแยกแยะไม่ได้ประมาณว่าเป็นของตาแก่ไปไข่และผู้ชายคนนั้นที่เหนือความคาดคิดของผมคือรอยเท้าเหล่านี้ถึงกับมีแถวหนึ่งมาจากข้างนอกเข้าข้างใน คิดว่าผมคงไม่ต้องอธิบายให้มากความเลือดพวกนี้อยู่ในห้องตามหลักแล้วแม้จะมีคนเข้ามาจากข้างนอกย่อมไม่ทิ้งรอยเท้าที่มีคราบเลือดเว้นเสียแต่เคยอยู่ในห้องนี้มาก่อนเพราะเหยียบเอาเลือดเข้าค่อยเดินออกไป และเพราะสาเหตุบางอย่างจึงไม่กลับเข้ามา นี่จึงพอจะอธิบายได้แต่ผมอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลาไม่เห็นใครกลับเข้ามาเลยนี่นา ต่อให้ในนี้มืดตื้อแต่เพราะเงียบมากแม้แต่เสียงเบาๆของอากาศไหลเวียนก็ยังแยกแยะได้อย่าว่าแต่คนทั้งคน เหลียวมองรอบๆไม่เห็นอะไรเลย ผมเย็นวาบที่สันหลังเรือลำนี้ชั่วร้ายกว่าที่ผมคิดผมไม่กล้าอยู่ต่อแล้วรีบกระเยกออกจากห้องโดยสาร ข้างนอกยังคงมืดสนิทไกลออกไปก็ไม่เห็นแสงไฟ รอบข้างก็ไม่ได้ยินเสียงคลื่น ผมเดาไม่ถูกว่าตอนนี้เรือหยุดอยู่ที่ใด มองซ้ายขวาเพดานเรือไม่เห็นปลายไข่แม้แต่เงา ไม่รู้ว่าวิ่งไปทางไหน ผมจึงได้แต่อาศัยความจำเดินไปทางที่ลงเรือ พอก้าวเท้าเดิน ผมยิ่งรู้สึกว่าเรือนี้ดูเหมือนจะจอดอยู่ในโกดังขนาดใหญ่ ไม่รู้สึกถึงลมชายฝั่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท่าเรือเลย อึดอัดไปหมด ความจำผมยังไม่เลว พบทางเข้าที่เพดานเรืออย่างรวดเร็ว มีบันไดเล็กๆพาดอยู่ที่แท้เรือจอดเทียบนานแล้ว ผมขึ้นจากเรือในที่สุดก็เหยียบถูพื้นดิน ข้างนอกมืดพอกับในเรือมัวสลัวไปหมด ไม่เห็นแสงไฟแม้แต่น้อย ไกลออกไปมืดสนิทจนไม่สบายใจมาก รู้สึกว่าเดินต่อไปอาจพลัดตกน้ำได้ ผมจุดไฟแช็กมองดูรอบๆ สถานที่ไม่ใหญ่นัก ซ้ายขวาห่างไปราว10 เมตรมีแต่น้ำ จึงได้แต่เดินไปข้างหน้า เวลานี้ผมตื่นเต้นอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นธรรมดา คนเราเวลาอยู่ในความมืดตามลำพังย่อมรู้สึกไม่ปลอดภัย ผมพยายามเบาฝีเท้าแต่ยังคงได้ยินเสียงสะท้อน จึงยืนยันได้ว่าตรงที่ผมอยู่นี่เป็นสถานที่ปิดทึบ ผมแปลกใจที่เรือลำนี้แล่นเข้ามาได้อย่างไร ตอนนั้นไม่รู้สึกแม้แต่น้อย เดินไปข้างหน้าราว5 นาทีในที่สุดผมก็เห็นกำแพง เป็นกำแพงธรรมดามากคือแบบก่อด้วยอิฐและฉาบปูน ผมเดาว่าน่าจะเป็นโกดังแห่งหนึ่ง เท่าที่สายตามองเห็นไม่มีประตู ผมจึงได้แต่เลียบกำแพงลองหาดู ประตูหาไม่ยากเดินไม่ไกลนักก็เห็นแล้ว แต่ที่เหนือความคาดของผมก็คือ ประตูนี้กลับสร้างอย่างประณีตต่างกับกำแพงลิบลับ ผมลองคลำดูประมาณว่าเป็นประตูกันขโมย แบบที่ใช้เฉพาะบ้านชั้นดี เปลือกนอกยังมีลายไม้เลียนแบบของจริง ผมคุ้นกับประตูแบบนี้เพราะคล้ายบ้านที่ผมอยู่ในขณะนี้ เมื่อจับลูกบิดผมยังรู้สึกมึนงง คิดว่าตัวเองกลับบ้านตามลำพังตอนกลางคืนเสียอีก ประตูไม่ได้ล็อก ปิดลูกบิดเบาๆก็เปิดออก ผมไม่กล้าผลีผลามเปิดอ้า รอใจรออยู่คู่หนึ่ง ข้างในไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ผมจึงเปิดกว้างกว่าเดิมแล้วแวบเข้าไป พอเข้าไปข้างในจึงพบว่ามืดยิ่งกว่าข้างนอกเสียอีก ยื่นมือไม่เห็น5 นิ้วจริงด้วย ผมจุดไฟแช็กอาศัยแสงวูบวาบก็พบสิ่งเหนือความคาดคิด ที่เข้าสู่สายตาเป็นโซฟาชุดหนึ่งกับจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่เท่าผนัง ที่แท้ที่นี่มีคนอยู่ด้วยตกแต่งเสียน่าอยู่ทีเดียว ผมส่องดูรอบๆเป็นการตกแต่งเหมือนห้องนั่งเล่นได้มาตรฐาน ไกลออกไปยังเห็นคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นประตูเข้าห้องอื่นๆ ไม่รู้ว่าเป็นห้องนอนหรือห้องน้ำหรือเปล่า ผมดูไปดูมาจู่ๆก็เกิดความรู้สึกประหลาดใจ ในที่สุดผมก็แน่ใจแล้วว่าความรู้สึกนี้คืออะไร ผมตกใจจนสะดุ้งเพราะทำไมห้องนี้จึงดูคุ้นตาอย่างนี้พริบตานั้นผมยังคิดว่าไม่ได้ขึ้นจากเรือเสียอีก น่าจะถูกอะไรก็ไม่รู้ตีจนสลบในเรือ และตอนนี้ผมอยู่ในความฝัน แต่ความร้อนจากไฟแช็กบอกผมว่าทุกอย่างนี้เป็นความจริง ตอนนี้ผมไม่มัวระมัดระวังแล้วก้าวเร็วๆสำรวจทั้งห้องแล้วเหงื่อเย็นก็ไหลโชกทันที นี่แม่งบ้านผมเองไม่ใช่หรือ มิน่าเล่าเมื่อกี้ตอนอยู่หน้าประตูผมถึงรู้สึกคุ้นมากแต่ไม่เคยนึกเชื่อมโยงถึงตรงนี้นี่มันอะไรกัน ผมไม่ยอมลดละเข้าไปดูห้องอื่น สถานที่นี้ผมคุ้นเคยเป็นที่สุดเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของประดับชิ้นหนึ่งแจกันใบหนึ่งแม้แต่ที่เขี่ยบนบุหรี่บนโต๊ะน้ำชาผมก็รู้จักหมด ผมไม่ต้องใช้ไฟแช็กด้วยซ้ำคลำในความมืดยังมาถึงห้องนอนได้ ห้องนอนก็เหมือนกันห้องหนังสือก็แบบเดียวกัน ในห้องน้ำแม้แต่มีดโกนหนวดไฟฟ้าก็ยังอยู่ครบ คราวนี้ผมมึนไปหมด ถ้าจะว่าเป็นการสร้างสถานที่ปลอมโดยเลียนแบบบ้านของผมเพื่อหลอกใครย่อมไม่ใช่เรื่องยาก แต่การลงรายละเอียดครบถ้วนเช่นนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้จนน่าพิศวง ประการแรกผมอยู่คนเดียวแม้แต่ชินนี่เหิงก็ยังเคยไปแค่ไม่กี่ครั้ง และผมก็ไม่เคยให้ใครเข้าไปสำรวจบ้านข้อมูลพวกนี้ทุกคนล่วงไปได้อย่างไร ประการที่สองผมเป็นเจ้าของบ้านแต่ถ้าจะให้ผมพาคนงานกลุ่มหนึ่งก๊อปปี้บ้านตัวเองอีกหลังหนึ่งผมคิดว่าผมทำไม่ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่น คิดไปคิดมาผมพลันนึกขึ้นได้ก่อนหน้านี้จุลสารบริษัทหงตากรุ๊ปจู่ๆก็ปรากฏขึ้นในบ้านของผม อาจเป็นตอนที่คนพวกนั้น ส่งจุลสารเข้าไป ฉวยโอกาสสำรวจบ้านผมอย่างละเอียดกระมัง และประมาณว่าคงถ่ายรูปไปเยอะแยะพอกลับไปก็อาศัยข้อมูลเหล่านั้นสร้างสถานที่นี้ขึ้นมา พอมองดูบ้านที่แสนคุ้นเคยและแปลกตาแห่งนี้พยายามตั้งสมมติฐาน พอคิดเช่นนี้ผมจึงเดาว่าน่าจะเหมือนกับคฤหาสน์ลูกมังกรที่หงตากรุ๊ปพาพวกเราไป คือเป็นของก๊อปปี้เช่นกัน หรือว่ามีใครแอบฝึกหาอะไรในบ้านของผม ผมคลำหาบุหรี่มวนหนึ่งจุดสูบจิตใจค่อยสงบลงบ้างตอนนี้ไม่ใช่เวลามาครุ่นคิด วันใดที่ปริศนานี้เฉลยออกมาทุกอย่างย่อมกระจ่างเอง เวลานี้หาไปไขให้พบจึงจะสำคัญที่สุด